วันนี้หมีเป็ดมากินข้าวมันไก่ที่โรงแรมมณเฑียร Riverside นะ น้ำจิ้มเขาจะมีสี่แบบ อันนี้เป็นซีอิ๊วหวาน อร่อย หวานดีกินกับไก่ อันนี้เป็นน้ำมันขิง แทบจะไม่มีรสชาติอะไร แต่ว่าจะได้ความขิงอ่อน หอมๆ ส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบเต้าเจี้ยวแบบไม่ค่อยเผ็ด ทำไว้ให้ต่างชาติ ก็คือใส่พริกน้อย แล้วก็จะมีความเปรี้ยวหวานเค็ม ส่วนอันนี้คือน้ำจิ้มรสคนไทยแบบที่ปรับมาแล้ว จะมีความเผ็ดจี๊ดจ๊าดขึ้นมา ให้ถูกใจคนไทย แต่ว่ามันก็จะมีความหวานมาด้วยนะ มันมีความหวานเข้ามาให้ทุกอย่างมันกลมอ่ะ มันไม่ได้โดดไปทางใดทางหนึ่ง อ่ะเราจะชิมไก่เปล่าๆก่อน เขาจะราดน้ำมันงาปรุงรสมาแล้วนิดนึง หอมน้ำมันงา แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยเยอะอ่ะ อืม อืม ไก่นุ่มหนา แน่น ไม่คาวด้วย นุ่มแบบได้เคี้ยวไม่ถึงกับนุ่มละลาย ชิมข้าว ข้าวหอมกระเทียมขิงชัดมากเลย อืม ข้าวอร่อย ข้าวอร่อย มาก ข้าวมีรสชาติ กินเปล่าๆก็อร่อย อ๋อ ปากดำอ่ะ ช่างมาเถอะเนาะ อ่ะ เราจะกินแบบนี้มาตรฐาน เพราะว่าคือมาสองคนเนี่ย ไม่ได้กะจะอิ่มจุก ชุดเดียวก็ได้ เพราะว่าขนาดไก่หนึ่งจานน่ะ อันนี้ยังเหลืออยู่เยอะมากเลยนะ อันนี้ก็ตักมาแบ่งในอีกจานหนึ่งแล้ว สองคน หนึ่งชุดก็อิ่ม
แล้วน้ำจิ้มกับน้ำซุปที่เนี่ยสั่งเพิ่มได้ตลอด คือสั่งชุดข้าวมันไก่แล้วเราจะเติมน้ำซุปกับน้ำจิ้มได้ไม่อั้น
ชิมพร้อมกันทุกอย่าง โฟกัสไหม งา อืม อืม ทำไมไม่ว้าวเลย ทำไมไม่แบบ อู้ขึ้นมา พอกินทุกอย่างรวมกันหมดแล้วอ่ะ มัน มันเข้ากันนะ ด้วยความที่ข้าวเขาอร่อยมาก แล้วก็น้ำจิ้ม มันจะมีความเผ็ดอมหวาน อมเค็มนิดๆ มันอร่อย แต่ว่าส่วนตัวชอบ ชอบไก่แบบนุ่มละลายละลาย เมื่อวานเราไปกินร้านนุ่มละลายมา วันนี้มันก็เลยผิดคาดนิดนึง แต่ไก่ที่นี่ไม่แข็งไม่แห้งไม่เหนียว แต่จะเป็นแนวนุ่มแน่น แล้วก็ชิ้นหนามากๆ นะ สมัยนี้เขาไม่ตบข้าวมันไก่กันแล้วเนอะ โดยรวมก็คือถือว่าข้าวดีมากเลย ชอบ อร่อย กินเปล่าๆก็อร่อย รสชาติดี น้ำจิ้มก็เข้ากันดี อ๋อ น้ำซุป น้ำซุป หอมหวานฟักมาก หวานแบบหวานฟักต้มธรรมชาติอ่ะ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน ราคา ถ้าจะกินเซตเดียวเอาแค่ชิมๆ กำลังเพลินๆ ก็ถือว่าไม่ได้แพงเวอร์วังมาก เนาะอ๋อ แล้วก็จะบอกว่า เขามีอาหารจีนอยู่ชั้นสี่ ติ่มซำอร่อยมาก มากมาก ถ้าสั่งจาก Hungry Hub ไปนะ กดลิงก์ข้างล่างนี้ เราจะได้ข้าวมันไก่พร้อมติ่มซำอร่อยล้ำ โอเค แต่ขออนุญาตเทียบข้าว ข้าวมันไก่ โรงแรมมณเฑียรกับข้าวมันไก่ บุญตงกี่ สองเจ้าอันนี้เราไปชิมมาทั้งสองที่แล้ว ข้าวมณเฑียรรสเข้มข้นกว่า เนื้อข้าวข้าวมันไก่มณเฑียรรสเข้มข้นกว่าบุญตงกี่ แต่บุญตงกี่ก็จะซอฟต์ลงมา แต่ก็จะมีความนุ่ม แต่ไก่ที่มณเฑียรเรื่องความหนาเท่ากัน ความสวยงามชิ้นใหญ่ใกล้เคียง แต่ว่ามณเฑียรจะเป็นแนวนุ่มแน่น ทุกอย่างไม่แห้ง แต่ว่าบุญตงกี่จะเป็นนุ่มละลาย อ่าถ้าใครชอบแนวนุ่มละลายก็ไปบุญตงกี่ ใครชอบนุ่มแน่นก็มานี่ น้ำจิ้มที่นู่นก็จะไม่มีความเป็นเต้าเจี้ยวแบบฟิวชั่นเลย จะเป็นพริกน้ำส้ม โอเค
เออว่ะใช่ใช่คุณยงกิไม่มีเต้าเจี้ยวนี่หว่าเนาะ
ใช่ๆน้ำจิ้มก็จะแตกต่างกัน
มีขิงมีน้ำส้มแล้วก็ซีอิ๊วดำ
อ่าใช่ แต่ก็คืออันเนี้ยจริงๆแล้วมันคือสูตรสิงคโปร์เหมือนกัน แต่ว่าเขาปรับให้น้ำจิ้มมันเข้ากับคนไทย ด้วยมีมีความขิงเต้าเจี้ยวพริกมา ถ้าใครอยากกินแนวที่มันถูกรสถูกปากคนไทยก็มาที่นี่ได้สำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บาย